ต่อไปก็เป็นการ นั่งสมาธิ ตั้งกายให้ตรง ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ตั้งสติ เฉพาะ ปัจจุบันธรรม กำหนดลมหายใจเข้า ก็ให้รู้จักว่าลมหายใจเข้า กำหนดลมหายใจออก ก็ให้รู้จักว่าลมหายใจออก สร้างความรู้สึกตัวให้เกิดความรู้พร้อม ปลุกความรู้สึกของความมีสติ ความรู้สึกมีสติลมหายใจเข้า เราก็กำหนดรู้ ลมหายใจออกเราก็กำหนดรู้ ลมหายใจเข้ายาว เราก็กำหนดรู้แล้วก็ลมหายใจออกยาวแล้วก็กำหนดรู้ ลมหายใจเข้าสั้น ลมหายใจออกสั้นก็ให้มีส่วนของความรู้สึกกำหนดรู้ ทำความรู้สึกให้เกิดความรู้ตัวทั่วพร้อม อย่าวิตก และอย่ามีส่วนวิตกกังวล เพราะความวิตกกังวลนั้นถือว่าเป็นเครื่อง ทำลาย การพัฒนาความรู้ตัวของเรา เราก็พยายามสลัดมันออก และก็ความเศร้าอันเกิดขึ้น จากมโนสัญญาเจตนา แล้วก็พยายามกำจัดเพราะมันเป็นสิ่งที่ล่วงไปแล้ว มันเป็นอดีตไปแล้วจะไปพะวงกับมัน หรืออนาคต ถือว่าอนาคตที่จะมาถึง ก็อย่าไปมีส่วนวิตก ให้เกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีความรู้สึกอยู่ในรูป ของความรู้สึกของผู้ตื่น ทำความรู้สึกของเราให้เป็นผู้ตื่น เหมือนเราตื่นจากการ คลายเครียดคลายเกร็งพักผ่อน ให้มีความรู้สึกรู้เห็น สิ่งต่างๆอย่างมีความรู้สึกไม่บกพร่อง ความรู้ตัวของเราก็ ให้มีความรู้สึก อย่าให้มีความรู้สึกบกพร่อง ดังนั้นเราก็มากำหนด เป็นส่วนหนึ่งของปฏิกรรมภาวนา ลมหายใจเข้า เราก็กำหนดว่าพุทลมหายใจออก เราก็กำหนดว่าโธพุทโธ เป็นคุณนาม ของคุณธรรมที่มีส่วนทำให้เกิด ประโยชน์ ที่เราเรียกว่าคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระพุทธเจ้า เมื่อเรามีส่วนมา สรุป ลงก็มีอยู่ในรูปลักษณะหนึ่งก็ มีความรู้สึก มีพระมหากรุณาธิคุณ คือมีเมตตา เมตตาที่ไม่มีขอบเขต เมตตาที่มีความรู้สึก เป็นที่ยอมรับได้ในทุก สถานที่ เป็นความเมตตาที่เป็นส่วนหนึ่งของอัปปมัญญานธรรม ที่ไม่มีขอบเขต ไม่เลือกชาติชั้นวรรณะสัตว์ สิ่งที่มีสิทธิ์ถือว่าเป็นส่วนผูกพันในการอยู่ร่วมกันอย่างมีเมตตาธรรม อีกอันหนึ่งก็เกี่ยวกับ ความสะอาดความบริสุทธิ์ ที่เราเรียกว่าวิสุทธิคุณ ความรู้สึกของความบริสุทธิ์นี้ ทำให้มีการเป็นอยู่แบบไม่มีความรู้สึกขุ่นเคือง ปราศจากสิ่ง ที่จะทำให้เกิดความรู้สึก ในลักษณะมัวหมอง นี้ก็ถือว่าเป็นคุณของพระพุทธเจ้าและกับพระปัญญาคุณ พระพุทธองค์เป็นผู้รู้ดีรู้ชอบ มีความรู้สึกเรียกว่า มีพระปัญญา ว่า มีความรอบรู้ในกองสังขารตลอดถึงอริยสัจธรรมทั้งสี่ ไม่มีครูอาจารย์สั่งสอน แต่เกิดขึ้น ด้วยการให้ความรู้สึกพัฒนา ยกฐานะให้มีคุณธรรมของความสะอาด ความสงบบังเกิดขึ้นปัญญาก็มีส่วน มีส่วนส่งเสริม ให้เกิดความรู้สึกในทาง มีความรู้สึกมีความสงบ อันนี้ก็เป็นคุณของพระพุทธเจ้า แล้วก็เอากำหนดเอาคุณอันนี้ กำหนดลมหายใจเข้าก็กำหนดว่าพุทลมหายใจออก แล้วก็กำหนดว่าโธพุทโธ